ฉันเป็นอวัยวะเพศหญิง อันแสนสดใส ฉันมีแคมใหญ่ ฟัดไปฟัดมา
ฉันเป็นอวัยวะเพศชาย ทั้งยาว ทั้งใหญ่ แข็งแรง อวัยวะเพศหญิงนี่หว่า ไปหาดีกว่า
ฉันเป็นถุงยาง ถุงยาง52เอ๊ะนั่นผู้ชาย ไปสวมดีกว่า
หัวหลอน
ฉันเป็นเชื้อเอดส์ เชื้อเอดส์ชั่วร้าย ถุงยางรั่วนี่หว่า ไปมั่วดีกว่า
ฉันเป็นหนองใน ทำร้ายเซลล์ผิว
ฉันเป็นพวกเอดส์พวกเอดส์น่ารัก ไปติดดีกว่า
ฉันเป็นคุณหมอ คุณหมอสุดหล่อ เอ๊ะนั่นคนป่วย ไปหาไปตรวจ
ฉันเป็นพยาบาล ฉันมากับหมอ
ทำอะไรกัน
ละครไงคะ
แสดงอะไรเนี่ย อารมณ์ไหม อารมณ์สนุกไปไหน ตลกอ่ะ สนุกตลกไปไหน เฮฮา ไปไหน
ฉันเป็นอวัยวะเพศหญิง อันแสนสดใส ฉันมีแคมใหญ่ ฟัดไปฟัดมา
ฉันเป็นอวัยวะเพศชาย ทั้งใหญ่ เฮ้ย ทั้งยาว ทั้งใหญ่ แข็งแรง อวัยวะเพศหญิงนี่หว่า ไปหาดีกว่า
ฉันเป็นถุงยาง ถุงยาง52เอมี่ผู้ชาย ไปสวนดีกว่า
ฉันเป็นเชื้อเอดส์ เชื้อเอดส์โหดร้าย ถุงยางรั่วนี่หว่า ไปปิดติดดีกว่า
เราเป็นพวกเอดส์พวกเอดส์น่ารักไปติดดีกว่า
เป็นคนป่วยนี่ว่า อย่าดีกว่า
เป็นพยาบาล ขาด อะไรกันเนี่ย จะตลกไปไหนจะเฮฮาไปไหน เป็นบ้าหรือไง
อารมณ์เศร้าอ่ะ ก็มีบ้าง เข้าใจไหม
ก็ไม่บอก
ฉันเป็นอวัยวะเพศหญิง อันแสนสดใส ฉันมีแคมใหญ่ ฟัดไปฟัดมา
ฉันเป็นอวัยวะเพศชาย ยาว ใหญ่ แข็งแรง อวัยวะเพศหญิง ไปหาดีกว่า
ฉันเป็นถุงยางถุงยาง52เอมี่ผู้ชายไปสวนดีกว่า
ฉันเป็นเชื้อเอดส์ เชื้อเอดส์แสนชั่ว ถุงยางรั่วนี่หว่า ไปมั่วดีกว่า
เราเป็นพวกเอดส์พวกเอดส์น่ารักไปติดดีกว่า
เอาก็เริ่มแบบเพื่อ
ฉันเป็นคุณหมอ คุณหมอสุดหล่อ นั่นคนป่วยไปหาดีกว่า
ฉันเป็นพยา ฉันเป็นพยาหวย
ฉันเป็นพยาบาล ฉันมากับหมอ ฉันเดินตามหมอ
พัก ทุกคนรู้จักความพอดีไหม
ไม่
ลองเอาทุกอย่างมารวมกันดิ ลองดิ
อย่าง อ๋อ แล้วก็ไม่บอก
ฉันเป็นอวัยวะเพศหญิง อันแสนสดใส ฉันมีแคมใหญ่ ฟัดไปฟัดมา
ฉันเป็นอวัยวะเพศชาย ทั้งยาว ทั้งใหญ่แข็งแรง อวัยวะเพศหญิงไปก่อนดีกว่า
ฉันเป็นถุงยาง ถุงยาง50 2ไอ้นี่ผู้ชายเป็นสมดีกว่า
ฉันเป็นเชื้อเอดส์ เชื้อเอดส์ชั่วร้าย ถุงยางรั่วนี่หว่า ไปมั่วดีกว่า
ฉันเป็นพวกเอดส์พวกเอดส์น่ารักไปติดดีกว่า ฉันเป็นคุณหมอ คุณหมอสุดหล่อ เอ๊ะนั่นคนป่วย ไปหาดีกว่า
ฉันเป็นพยาป่วย ฉันมากับหมอ ฉันเดินตามหมอ
หาหมอดีกว่า
ครับ นี่แหละครับความพอดี ทุกคนรู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหมครับ สรุปนะครับ ทุกคนนะครับต้องมีความพอดีในตัวเองนะครับ ถ้าตึงเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ยานเกินไปมันก็ไม่ดี ทุกคนต้องอยู่ทางสายกลางครับ มันถึงจะมีความพอดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ เวลาสวมถุงยางให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันรั่วหรือไม่รั่วเหมือนอันนี้นะครับ ขอบคุณครับ